สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พ้อกันอยู่สวนครับ ตอนบ่าย ตอนบ่ายๆแดดร้อนๆ พ้อกันอยู่สวน พ้อกันมื้อนี้กับพาพี่น้องมาปลูกผัก หลังจากมื้อนั้นปลูกได้6 นานแล้ว รุ่นแรกปลูกได้6 นานแล้ว รุ่นต่อไปก็ ลงมือต่อเลยแหละครับ มีรุ่นที่สอง รุ่นที่สองกำลังเฮ็ดได้3 นานนี่ นานแรกนี่ปลูกไปแล้วครับนี่ นานแรกนี่ปลูกหอมแดง ปลูกหอมแดงนี่ นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง ปลูกห่างกับประมาณคืบนี่แหละครับประมาณ นั้นนี่ปลูกหอมแดง ปลูกก็ ดำเอาคือ ดำก้าดำหน้านี่แหละครับรดน้ำเปียกๆชุ่มๆแล้วก็เอาหัวเน็บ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 ไปเลย ขั้นตอนต่อไปก็สิใส่เฟี้ยงนะครับแต่ตอนนี้บ่ทันใส่หรอก ยังเฮ็ด2 นานนั่นอยู่ รุ่นนี้เริ่มได้3แล้ว ก็สิเฮ็ดต่อไปอีกให้มัน ได้หลายนานกว่านี้ ก็สิประมาณ6 นานแหละครับรุ่นที่สองนี่ก็ได้ นี่นานแรกหอมแดง นานที่สองนี่ผักซี่จีน ผักซี่จีนหว่านไปแล้ว ก็เคลียร์ดินถมไปแล้ว เรียบร้อย นานที่สาม กำลังเคลียร์นานอยู่ เคลียร์นานสิแล้วแล้ว นานผักก็ ยาวเติบอยู่แล้วครับ10 กว่าเมตรพุ่นแล้ว แต่ละนาน กว้างกัน120 103พุ่นแล้วนานนี่กว้างมันสิ104พุ่นบ่นี่104 105พุ่นบ่นานนี่บักใหญ่เลย นั่นก็ประมาณ120 120 103นี่ก็นานใหญ่ๆเลยครับพุ่นหมกยาวอาดลาดเลย นานนี่สิใส่ผักซี่ซี่หยังเท่านั้นนี่ นานนี่สิใส่ผักซี่ลาว นานนี่ผักซี่จีน นานนี่หอมแดง สิพาพี่น้องมาติดตามผลงานรุ่นแรกนำว่ามันเกิดไป นี่รุ่นสองปลูกเมื่อนี้ นี่รุ่นแรก รุ่นแรกผักซี่นี่บ่ทันเกิดหรอกครับ ผักซี่มันสิเกิดช้าแหน่จักหน่อยผักซี่ แต่ว่ากวางตุ้งนี่ พ้นดินแล้ว กวางตุ้งมันเกิดไว ปกติ3 คืนแหละครับ เพิ่นจะพ้นดินเลยกวางตุ้ง กวางตุ้งมันเกิดไวเกิดเร็วกว่าผักชีจีน นี่เบี้ยเพิ่น นี่พ่นดินแล้ว เริ่มพ่นดินแล้วแต่ว่าบ่ทันพ่นเบิดทุกต้นหรอกครับ มื้ออื่นน่าสิพ่นเบิดทุกต้น นี่ พ่นหลายแล้วนี่ เพิ่นสิเร็วครับปกติของเพิ่นนี่3 คืนนี่ละพ่นดินเลย แต่ยังบ่ทันได้พ่นเฟี้ยงหรอกครับ น้อย เกิดดีอยู่ครับรุ่นนี้เกิดดีอยู่ เป็นที่น่าพอใจ เกิดดี ดินฟ้าอากาศปีนี้ก็คาดว่าผักสีงามอยู่หรอครับ คุณแม่บ้านเพิ่นกำลังหว่านอีกแล้ว นี่หว่านผักชีลาวบัดนี้ หว่านผักชีลาว หว่านแล้วก็สิได้เอาเฟี้ยงมาปก รดน้ำ แล้วก็กลับบ้านทนตัวมื้อนี้ค่ำแล้วมื้อนี้ก็สิได้3 หนาน มื้อนี้ได้3 หนานมื้อหลังจังมาต่ออีก ต่อไปหั่น ให้มันได้6 หนานให้มันเป็นรุ่นที่2รุ่นที่3ก็ค่อยเทิบไปพุ่นอีกพุ่นหม่องหญ้าเขียวๆพุ่น ที่3ที่อยู่รุ่นที่3ที่อยู่พุ่น แปลงนี้สวนแปลงนี้สิได้3รุ่นครับ ได้3รุ่น ส่วนแปลงข้างบนพุ่นก็สิมีพริกกับมีผักอย่างอื่นอีก แต่ว่าแปลงนี้สิได้3รุ่นคือ3รุ่นนี้สิเต็มสวนพอดี3รุ่นสิเต็มสวน หลังจาก เต็มสวนแล้วถอน ผักรุ่นนี้ออกก็จังมาปลูกอิหยังใส่หม่องนี้ก็จังค่อยว่ากันใหม่ แดดก็ฮ้อนๆพี่น้องมื้อนี้ แดดฮ้อนคัก เอามื้อนี้ติดตามผลแล้วเป็นที่น่าพอใจ มื้อรุ่นค่อยว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเท่านี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ให้ พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน คลิปหน้าค่อยพ้อกัน ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผมนะครับเด้อ ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผมต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้สักก่อน คลิปหน้าค่อยพ้อกัน ดีมีแห้งสุขสุขคน สวัสดีครับ